สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนี วันนี้ขึ้นสัปดาห์ใหม่แล้วนะคะ เป็นวันจันทร์ที่ 12 กุมภาเดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวดัชนีทั้ง 2 ตัวของเรานะคะ ทั้ง DE40 แล้วก็ US 100 กันนะคะ อันนี้เริ่มที่ DE40 นะคะ เริ่มที่ Time Frame Week กันก่อนเลยนะคะ จะเห็นว่า Week ที่ผ่านมานะคะ ปิดเป็นแบบ doji อีกแล้วนะคะ นี่วงนี้เดี๋ยวแวมซูมให้นะคะ ซึ่งลักษณะคล้ายๆกับ week ก่อนหน้าเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเนี่ยสองอันนี้คล้ายกันเลยนะคะ ปิดเป็นแบบ doji บ่งบอกว่าราคาเนี่ยยังคงลังเลอยู่นะ แรงซื้อแรงขายยังต่อสู้กันอยู่นะคะ เพราะว่าไส้บนกับไส้ล่างเนี่ยยาวพอๆกันเลยนะคะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่สังเกตก็คือนะคะ ไส้เทียนข้างล่างนะคะ แล้วก็ไส้เทียนข้างบนเนี่ยของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสูงขึ้นเห็นไหมคะ สูงขึ้นทั้ง 2 อันเลยบ่งบอกว่าราคาเนี่ยก็พยายามที่จะยก low ยก high ขึ้นไปนะคะ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะยืนชนะสวยงามได้นั่นเองนะคะ แต่ ภาพรวมนะคะเทรนยังคงเป็นขาขึ้นแน่นอนค่ะขึ้นได้เปรียบนะคะ แล้วก็ไม่มี supply ด้วย เนื่องจากว่า ราคาเขาทำ all time high แล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็เพิ่งทำ all time high ไปใหม่ด้วยนะคะสำหรับ DE มาดู time frame day กันบ้างนะคะ time frame day นะคะเทรนก็ยังคงเป็นขาขึ้นเช่นเคยเนาะแล้วก็ราคาเนี่ยยังไม่ลงมานะคะ จริงๆมี จุดที่เป็น QM buy เนาะที่เรารอกันอยู่นะคะ แต่ว่าเขายังไม่ลงมานะคะ ถ้าเกิดลงมาเนี่ย ถ้าม้วนแถวๆนี้เนาะก็จะ อยู่แถวๆโซนตรงนี้พอดีนะคะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ลงมาก็มีโอกาสที่เขาจะพักตัวแล้วก็ขึ้นต่อได้เลย เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้จุดที่ราคามาติดอยู่ก็คือแนวรับตรงนี้นี่แหละ เนาะทุกคนเห็นไหมคะว่าตรงนี้เคยเป็นแนวต้านเนาะ ตอนนี้เป็นแนวรับนะคะ ราคาไม่ยอมหลุดเลย ก็มองว่าเทรนขึ้นยังคงได้เปรียบนะคะ ก็ตรงนี้ถ้าเกิดเขาหลุดมาจริงๆ เขาจะหลุดมาถึงข้างล่างนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่มาเขาอาจจะบีบตัวขึ้นต่อไปเลยได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นหน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบอยู่นะคะ มาดู 4 ชั่วโมงกันบ้าง พอ 4 ชั่วโมงนะคะ ก็ เนื่องจากเขาพักตัวเนาะเริ่มมีการที่จะทำโครงสร้างของการตีลงมาได้นะสำหรับ 4 ชั่วโมงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็ต้องดูด้วยนะว่า ราคายังอยู่ที่ demand zone อยู่นะคะ ยังไม่ยอมหลุด demand zone เนี้ยขึ้นไปนะคะ ฉะนั้นหน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบ แต่เมื่อราคาเริ่มตีลงอย่างนี้ ถ้าเกิดเราจะ sell จริงๆนะคะ การ sell ก็ยังต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าจะเห็นว่าเขาเนี่ยถูกดันขึ้นมาจาก demand แล้วก็แนวรับที่มีความแข็งแรงนั่นเอง จริงๆ demand เนี้ยอาจจะไม่แข็งแรงแล้วนะคะ เพราะว่าถูกทดสอบหลายรอบมากๆ แต่จุดที่แข็งแรงจริงๆ คือแนวรับ นะคะ ทุกคนลองดูว่าโหกี่รอบนะคะ ที่ราคาเนี่ยเขามาติดนะคะ ตึงตรงนี้ นะคะ หลายรอบมากๆนะคะเนี่ยไม่ยอมหลุดนะคะ ก็บ่งบอกว่าตรงนี้เป็นแนวรับที่แข็งแรง นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดยังไม่หลุดตรงนี้ลงไปเนี่ยหน้าเทรด buy ยังมองว่ายังสามารถพิจารณา buy ได้นะคะ แต่จุดที่เราจะรอ buy ตอนนี้ก็มีแค่ข้างล่างนะคะ ตรงนี้ราคากลับขึ้นไปเนี่ยยังไม่ได้มีโครงสร้างให้เรา buy ชัดเจนนะคะ ทีนี้มาดู 1 ชั่วโมงกันบ้าง ถ้าเกิดเราอยากจะ buy แบบสวยงามนะคะ ก็คือถ้า 1 ชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มมีโครงสร้างให้เราเห็นนะ ก็คือ ล่าสุดเขาตีลงมาได้แบบนี้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้าเกิดเรารอให้เขาชนะ high ก่อนหน้าได้แบบนี้เนาะ เราก็จะได้ pattern QM นั่นเองนะคะ เป็น pattern ที่ มีประโยชน์มากๆนะคะ ในการที่จะ confirm การกลับตัว ฉะนั้นถ้าเกิดมีภาพนี้เกิดขึ้นเนี่ย เราจะสามารถพิจารณา buy ได้นะคะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ1ท่าแล้วที่เรารอกัน แต่ถ้าเกิดภาพนี้ไม่เกิดขึ้นนะคะ ราคากลับลงมาอีกนะคะ ถ้าเกิดกลับลงมาข้างล่างเนี่ย แน่นอนเราควรที่จะหา pattern ในการ confirm buy ข้างล่างแบบนี้ เช่นเดียวกัน อาจจะเป็น divergence หรือว่าถ้าจะเอาชัวร์เลยก็เป็น QM นะคะ อย่างตรงนี้เราจะรอภาพ QM ใน 1 ชั่วโมงก็ได้นะคะ หรือในรายนาทีเช่น 30 นาทีหรือ 15 นาทีก็ได้นะคะ ไม่ควรเล็กกว่านั้นเนาะ เพราะตรงนี้จะเป็นโซนแล้วก็เป็นโซนของ 4 ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถรอ time frame เล็กๆ ในการ confirm ได้นะคะ นี่ก็คือประมาณนี้นะคะสำหรับการ buy ตอนนี้ และอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดเขาเนี่ย ยก low ยก high ขึ้นไปเลย ยกตัวอย่างนะคะ สร้างโซนไว้เนาะ แล้วก็ปุ๊บชนะขึ้นไปเลยแบบนี้ เราก็จะค่อย follow buy กันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขายังตีลงอยู่นะสำหรับ 1 ชั่วโมง ถ้าเรารอ buy เลยเนี่ย มันจะยังไม่สวยงามนะคะ ยกเว้นว่าเขาเนี่ยยก low ยก high นะคะ กลับมาตีขึ้นได้แบบนี้ นี่เราถึงจะค่อย buy กัน นะคะ อันนี้คือมโนภาพที่เรารอกันนะ แล้วก็ถ้าสำหรับการ sell ล่ะนะคะ การ sell ตอนนี้ จริงๆ ถ้าจะ sell นะคะ ก็อยากแนะนำให้มี confirm เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ก็คือ กลุ่มโซนที่เขาติดอยู่นะคะ ก็คือเป็นโซนนี้ นะคะ เป็นโซนที่มีผลงานนะคะ ส่งราคาเนี่ยมาทำลายโซนแถวๆนี้ได้นะคะ แต่ว่าก็มีข้อควรระวังนะคะ เพราะอย่าลืมว่าตรงนี้คือ 4 ชั่วโมงส่งมา ถ้าเกิดเราอยากจะ sell นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะรอดูใน time frame รายนาทีนะคะ 15 นาที 30 นาทีนะคะ เหมือนเดิม ถ้าเกิดภาพ QM sell แบบนี้สามารถที่จะพิจารณา sell ได้นะคะ แต่ถ้าไม่เกิดเนี่ยมีความเสี่ยงนะ เพราะว่า demand และแนวรับดันขึ้นมาเขาอาจจะย่อนิดเดียวแล้วก็ทะลุขึ้นไปเลยก็ได้ เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือ DE ก็คือรอเขาเลือกทางชัดเจนอยู่เนาะ แต่หน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบ ฉะนั้นถ้าจะ sell นะก็ต้องรอการ confirm นะคะ ฉะนั้นเรามีแผนนะคะ แผน buy เราก็จะรอภาพประมาณนี้เนาะ หรือว่า อีกภาพหนึ่งที่ตอนแรกวาดไว้แล้วลบไปก็คือรอให้เขาเนี่ยชนะขึ้นไปยืนแล้วก็สร้าง demand กลับมาตีขึ้นได้ไปเลยนะคะ แต่ถ้าไม่เกิดเนี่ย ตรงนี้มาเกิด pattern ในการ sell สีส้มนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น sell แทนมาดู US 100 กันบ้าง โอ้โห US 100 นี่ก็ขึ้นแบบไม่เกรงใจใครเลย นะคะ ขึ้นแบบต่อเนื่องสวยงามมากๆนะ แล้วก็ all time high แบบชัดเจนมากๆนะคะ แล้วก็ เมื่อ week ที่ผ่านมาปิดเขียวด้วยนะคะ บ่งบอกว่าแรงซื้อยังเยอะมากๆอยู่ ฉะนั้นนะคะ ในภาพรวมเนี่ยเทรนขึ้นได้เปรียบแน่นอน นะคะ แน่นอนถ้าเกิดเราจะหาจุด buy กันเนี่ย เราจะ drop ไปหา time frame เล็กๆกันนะคะ มาดูที่ day กันบ้างนะคะ day ก็โอ้โหขึ้นแบบสวยงามมากๆ แล้ว day ก็มีการสร้างโซนทิ้งไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นโซนที่ แข็งแรงนะดูจาก imbalance นะคะแล้วก็ไม่พอมีแนวรับตรงนี้ด้วยนะคะตรงนี้สวยมากๆเลยนะ ในภาพใหญ่นะคะถ้าลงมาตรงนี้นะต้องมีเรานะคะแถวๆ17850แล้วกันนะตีกลมๆนะคะ นี่เนาะ นี่ นะคะภาพรวมเนี่ยโหยังขึ้นได้เปรียบอยู่นะคะสร้างโซนไว้ตลอดทางเลยนะคะนอกจากตรงนี้ก็ยังมีแบบกลุ่มนี้มีกลุ่มข้างล่างด้วยนะคะเนี่ยสวยมากๆนะคะ อ่ะทีนี้ลอง drop ไปดู time frame เล็กลงไปอีกนะคะ4ชั่วโมงนะคะก็โอ้โหมีโซนเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้น แต่ตรงนี้จะโซนกว้างนิดนึงนะเดี๋ยวจะขอ drop ไปดูใน time frame ที่เล็กลงนะคะตรงนี้มันไม่ค่อยสวยมากเนาะ อ่ะหลักๆเรายังรอตรงนี้นะคะไปดู1ชั่วโมงกันดีกว่า1ชั่วโมงนะคะจะเห็นว่ามีโซนตรงนี้ที่น่าสนใจนะคะใกล้ที่สุดเลยแถวๆนี้ นี่แต่จะเห็นว่าราคาแอบมาเฉียดไปแล้วแต่ยังไม่ถูกใช้นะตรงนี้นะคะชัดเจนตรงนี้อยู่แถวๆ17990นะคะน่าสนใจ ตรงนี้นะคะ น่าสนใจมากถ้าราคาลงมานะคะถ้าใครมีชุดความรู้ Super Hidden เนี่ยเก็บเด้งได้นะแต่ทีนี้อยากให้ดูการกลับมาอีกทีหนึ่งนะคะว่าเขากลับมาแบบไหนเช่นถ้าเกิดเขากลับมาแบบสร้าง supply ทิ้งไว้ตรงนี้ก็ต้องดู profit margin นะว่าเราคุ้มค่าหรือเปล่านะคะก็มีโอกาสที่เขาเนี่ยอาจจะแค่มาเด้งแค่ supply เนาะแล้วก็ลงต่อมาหาโซนใหญ่ก็เป็นไปได้ นะคะแต่ถ้าเกิด profit margin คุ้มนะคะเขาก็อาจจะเป็นภาพนี้ก็ได้นะ ขึ้นไปถ้าแรงซื้อตรงนี้เยอะยังเยอะจริงๆนะคะเขาอาจจะชนะขึ้นไปแล้วเราก็รอย่อ buy QM ต่อไปได้เลยนะคะ สวยนะตรงนี้นะคะก็จุดแรกเลยก็รอตรงนี้ก่อนนะ17990นะคะรอดูการกลับมาด้วยนะคะแล้วก็ถ้าชนะขึ้นไปแบบนี้มีการสร้างอะไรก็ตามให้เรา buy ได้เช่นนี่ QM buy หรือเขาขึ้นไปสร้าง demand ต่อนะคะขึ้นไปแบบนี้เราก็รอย่อ buy ได้จริงๆ US 100นี่ง่ายมากไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะคะรอ buy อย่างเดียวนะคะในตอนนี้นะถ้าสำหรับจะ sell จริงๆเนี่ยจะต้องใช้เทคนิคเฉพาะนะคะถ้าเกิดใครมีชุดความรู้อื่นๆที่เล่นเทรดสวนเทรนได้ก็ใช้ได้นะคะแต่ถ้าแบบจะเอาปลอดภัยแนะนำเล่นตามเทรนนะคะ ฉะนั้นจุดหลักๆก็จะมีตรงนี้นะคะแล้วก็เป็น demand ข้างล่างเลยเนาะแถวๆอ่ะจริงๆมีอีกจุดหนึ่ง17900ตรงนี้ก็มีแนวรับนะคะตรงนี้อาจจะเก็บเด้งได้อยู่นะคะแถวๆนี้ เนี่ยข้างบนเลยกับข้างล่างแถวๆ17900จนถึง17850แถวๆนี้นะคะรอ buy กันไม่ต้องคิดอะไรเยอะสำหรับ US 100นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับดัชนีทั้ง2ตัวของเรานะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตแผนกันต่อนะคะสวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ